อ่า เผ็ดจัง อ่าทุกคนครับ อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ โอ้ อืม นี่กินยังไม่ได้ครึ่งเลยอ่ะ อันนี้จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า เผ็ดมากจริงๆ อ่า คันหัวเลยคันหัวเลยครับคันหัวเลยครับ ทำไมเผ็ดงี้เนี่ย อืม มีคนถามว่าเผ็ดมากเหรอคะ เผ็ดมากเลยครับ อือหือ กินข้าวกันยังครับ กินข้าวกับอะไร พิมพ์บอกกันหน่อยเร็ว ไม่เป็นไรครับเผ็ดครับ เผ็ดมากด้วย ทำไมเผ็ดมากกว่านี้เห็นไหม มีอะไรที่ช่วยให้หายเผ็ดบ้างอ่ะ เรื่องคนบอกว่า ข้าวเหนียวโรยเกลือช่วยได้หรอ แต่ไม่มีข้าวเหนียวอะดีวันเนี้ย อืม อืม วันนี้เรากินส้มตำพริกสี่เม็ดนะจ๊ะ นี่แซ่บๆเลย <coughs> หลังจากที่อยากมานานนะครับไปสวิตเซอร์แลนด์มาสิบกว่าวัน กลับมาก็คือ ต้องส้มตำเลยอ่ะอืม ดื่มนมช่วยลดเผ็ดจริงไหมเนี่ย แต่ว่ากินน้ำเย็นก็ไม่ได้ช่วยลดความเผ็ดใช่ไหม เขาบอกว่าถ้ากินน้ำเย็นมันจะยิ่งเผ็ดขึ้นแต่เคยกินน้ำร้อนนะไม่น้ำร้อนน้ำอุ่นอ่ะแต่ยิ่งเผ็ดหนักกว่าเดิมอีกอ่ะมันเข้าไป burn ในปากอะไรเงี้ย กินเผ็ดแบบพี่มาวินไม่ไหวนะครับ ตรงนั้นเผ็ด เคยไปท้าดวลกินกับแกทีหนึ่ง กลับมาคืนนั้นคือ แสบไส้แสบทรวงมาก